หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเมื่อวานนี้ถูกหวยไหมครับ อาถูกลอตเตอรี่ไหมครับท่านผู้ชมเลขที่ออกอะไรเหรอ
ค่ะ รางวัลที่หนึ่ง สี่สามสี่ห้าศูนย์สามค่ะ
เลขท้ายสองตัว
แปดเก้า
ใกล้เคียงไหม กินมาม่าหรือกินโต๊ะจีน ท่านผู้ชม
ค่ะ
ขณะที่เศรษฐีใหม่เป็นเศรษฐีร้อยล้านในข้ามคืนเลย ซื้อสลากบนแอปเป๋าตัง แล้วถูกคนเดียวถึงสิบเจ็ดใบ
ได้รับไปเลยหนึ่งร้อยสองล้านบาทค่ะคนเดียว
นี่เรียกว่าเป็นเศรษฐีร้อยล้านข้ามคืนเลย
ค่ะ
เอ่อตอนเช้ารู้ตัวบ้างไหมเนี่ยท่านนี้เนี่ย ว่าตกเย็นจะกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านร้อยสองล้านนะ
ค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชม พูดถึงเรื่องหวยเก็บตกกันสักนิดหน่อยเถอะ ราชบุรี อันนี้แม่บ้านโรงเรียนเอกชนถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบรับไปหกล้าน นั่นก็คือคุณขวัญเรือนอายุห้าสิบปี เป็นแม่บ้านโรงเรียนเอกชน อนุบาล ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตั้งใจ ท่านผู้ชมฮะ ตอนนั้นเนี่ยมีการประกาศรางวัลเพื่อนครูมาบอกถูกรางวัลที่หนึ่งนะเธอตกใจนิ่งไปสักพักหนึ่งเหมือนร่างกาย ขาดการติดต่อ
ค่ะไปชั่วขณะ
แล้วรีบโทรศัพท์บอกสามีเอาไปบันทึกประจำวันตั้งใจจะเอาเงินไปปลูกบ้านเพราะบ้านปัจจุบันทรุดโทรม นี่แสดงความยินดีนะ
อันนี้ซื้อจากเลขทะเบียนรถของครูในโรงเรียนนะคะ
คุณขวัญเรือนดีใจด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นอย่างนี้เราก็ดีใจด้วย
ดีใจด้วยค่ะ
ไม่อิจฉาเลยจริงๆใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยเป็นกรณีน่าสนใจมากร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนองหาน อุดรธานีท่านผู้ชม ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ เจ้านายกับลูกน้องแบ่งกันคนละใบอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
เออเป็นเจ้านายกับลูกน้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นเศรษฐีใหม่ทั้งสองท่านลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะบอกให้ เจ้าของร้านคือเจน้ำนภาพรอายุสามสิบปีบอกเลขนี้เป็นเลขปู่ต้นกล้วยพญานาคตามความเชื่อของแม่ค้าเนี่ย
คือเห็นเลขสิบสามค่ะทีนี้พอคนขายลอตเตอรี่มาเห็นเลขศูนย์สามก็อ้าวศูนย์สามก็ได้ก็ซื้อเป็นชุดสองใบ
แล้วแบ่งกับลูกน้องร้านก๋วยเตี๋ยวคนละใบนั่น
ค่ะ
ท่านผู้ชม
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยดีใจแทบช็อกเลยนะคะ
ลูกในท้องก็ห้าเดือน ก่อนหน้านี้ก็ฝัน อ่ะไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเอาเป็นว่าถูกก็แล้วกันถูกรางวัลที่หนึ่ง สามีกำลังจะไปทำงานอิสราเอลบอกเธอไม่ต้องไปแล้ว
ค่ะ
นี่
ส่วนตัวลูกน้องก็บอกว่าถึงแม้จะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็ยังจะมารับจ้างรับค่าแรงรายวันเหมือนเดิมค่ะ
คือ พอซื้อแบ่งกับลูกน้องใครเก็บ เออถึงเวลาเนี่ยจิตใจกว้างขวาง เฮ้ยเราตกลงกันวันนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะคนละใบ
นี่เป็นปรากฏการณ์เป็นเนื้อหาสาระจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถูกหวยก็ไม่เลิกขายก๋วยเตี๋ยวลูกน้องก็บอกเหมือนกัน
ก็ยังจะมาเป็นลูกจ้างเหมือนเดิมค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นรับจ้างรายวันนะ ทั้งคู่มันไม่จบแค่นั้น ทั้งคู่คนละหกล้านใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งคู่คือแม่ค้าเจ๊น้ำกับคุณอาทิตยาน้องป๊อป ตกลงร่วมกันว่าจะไปถวายวัดคนละล้าน
ใช่เพื่อที่จะ
คนละล้าน
สร้างพระพุทธรูปให้เสร็จค่ะ
กับต้นกล้วยอันนี้จ้ะ อยู่ข้างวัดนาปูจ้ะ
ก็เลยพากันบนบนเว้าไว้คันถือรางวัลที่หนึ่งแสนแหนคนละล้านไปอันเฮ็ดอันเพิ่นสร้างพระองค์ใหญ่ๆไหมค่ะ
ครับครับ
ให้มันแล้ว
บนไว้คนละล้านก็ต้องจ่ายต้องต้องต้องไปนั้นใช่ไหมครับ
ไปเว้าแล้วแม่ค่ะย่านย่านเขาเอาชีวิตไป
ย่านตาย
ก็อยากแลกชีวิตนักผู้ใดค่ะเงินหกล้านเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเจ้าของถึงรางวัลที่หนึ่งจ้ะแต่ว่าพอเอาลอตเตอรี่มาตรวจมันถูกก็เลยดีใจกรีดลั่นล้านเลยค่ะ
เออ กรีดละล้านเลย
เงินมันก็หายากเนาะจ้ะเก็บไว้ไทยลูกให้เต้าลูกในท้องก็หาเดือนแล้วจ้ะ
อ๋อ
กินน้อยๆไฮโซ
มันนี่ไปบ่ปะเนี่ย
แล้วแล้ว แล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้ว ครับมันนี่ยังสิขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ครับ
ขายค่ะ
ขายจ้ะเป็นลูกน้องคือเก่าพร้อมจ้ะ
อันเอออันนี้ก็เป็นลูกน้องคือเก่าบ่
ค่ะพ่อออกจ้ะ
อืม
ขายคือเก่าจ้ะ
เอาอะไรมันคือเก่าจ้ะ
แต่ว่าหามันก็เบิดไปหนาเด้
เอา
เพราะว่าคันคันเท่ามีเท่าบ่หามันก็เบิดไปจ้ะ
ครับ
เบิดอยู่แล้วเงินเงินผู้ใดว่าเงินล้านมันหลายมันบ่หลายเด้อค่ะคัน
อืม
ใส่หนี้ธกสก็เบิดแล้วจ้ะ
นี่ นี่แหละต้องอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ใช่ไหม เอ๊ะทำไมการสัมภาษณ์ครั้งนี้พี่ดูแล้วพี่ยิ้มไปด้วย
ใช่ค่ะ
เออ ท่านผู้ชม น้องเนยผม ถูกหวย
ใช่ใช่
มีแฟนคลับลอตเตอรี่มามอบให้รางวัลเลขท้ายเดี๋ยวน้องไบร์ทดูเถอะ
แปดเก้าค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ
นั่น น้องเนยถูกหวย
ค่ะ
เลขท้ายใช่ไหม
สองเลขท้ายสองตัวแปดเก้าค่ะ
แปดเก้าสองใบ เขียนว่ายังไง
บอกได้ไป สองพัน อย่าลืมเอาไปขึ้นรางวัลนะลูกแบ่งพี่เลี้ยงด้วยนะ
<laughs> ว่าจะเสร็จพี่เลี้ยงกันสิ หรือยังไง อ่ะท่าน